ตรุษจีนมาไวนะคะ จะมาวางแผนการสั่งซื้อกันยังไงดี ให้ของมาทันขาย เขาจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน จริงๆนะ ถ้าเอาแบบฉิวเฉียดเลยแปลว่าของมันจะต้องมาถึงโกดัง แล้วโกดังยังต้องทำงานเพื่อส่งของให้เราลงเรือให้เราถูกป่ะ คือลงเรือมาแล้วไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องเช็คกับชิปปิ้งหรือร้านค้าที่คุณสั่งซื้อให้ดี ว่าเขาสามารถส่งของมาถึงโกดังได้วันไหน เวลาคุณเวลาคุณจะสั่งของใช่ไหมความที่เขาว่าปิดยาวแล้วมันเป็นช่วงเทศกาลที่คุณกำลังขายดีถูกไหมเพราะว่าอะไรตรุษจีนเสร็จแล้วอะไรวาเลนไทน์ต่อ คุณต้องวางแผนของวาเลนไทน์ตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่งั้นคุณไม่มีของขายวันวาเลนไทน์นะอ่าแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้คุณต้องคิดแล้วว่าวาเลนไทน์คุณขายอะไร แล้วคุณก็ต้องแบบเตรียมสั่งซื้อเลย แล้วก็ให้มันทันก่อนปิดตรุษจีนเลย เพราะว่ามันดันมันดันเป็นเทศกาลที่ติดกันไงนอกจากนอกจากว่าจะขายอะไรแล้วจำนวนที่คุณจะขายด้วยเผื่อมันไปประมาณแบบสามถึงสี่อาทิตย์อะค่ะแปลว่าคุณต้องตุนของประมาณเดือนหนึ่งอะกว่าที่คุณจะสั่งของล็อตใหม่แล้วของล็อตใหม่มันมาถึงคุณอะพอเปิดมาแล้วที่ทุกคนอั้นไงการจราจรจะคับคั่งตอนนั้นมากของจะล่าช้าตอนนั้นมากเพราะฉะนั้นก็คือวางแผนกันตั้งแต่ตอนนี้คุณก็มีของขายสบายๆกับค่ะที่คุณจะต้องคิดในการวางแผนก็คือประเมินระยะเวลาในการขนส่งไงพอเปิดตรุษจีนเปิดขึ้นมาแล้วของคุณหมดเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องคำนวณเวลาหลังจากเปิดตรุษจีนมาด้วย จากที่มันเคยเป็นเจ็ดมันอาจจะเป็นสิบ สิบสองหรือสิบห้าหรือจากที่มันเคยเป็นยี่สิบมันอาจจะยาวนานไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางเรือไม่ค่อยทางเรือไม่ค่อยล่าช้าเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นพาหนะที่ขนส่งสินค้าได้เยอะนะส่วนใหญ่จะล่าช้าทางรถนะคะเพราะฉะนั้นก็วางแผนให้ดี
Fast to Thai ช็อปถูกใจ ส่งไว ถึงเร็ว